Hand spinner <laughs> โอ้วุ่นวายไปหมดทั้งวัน ช่วงนี้ก็เลยไม่ได้ออกรายการสดนะครับ ตอนนี้ว่างๆ hand spinner ตัวนี้สุดยอดนะครับ สวัสดีครับ <laughs> บางคนถามอาจารย์ทำไมขายถูก <laughs> ขอหนึ่งอัน โอ้ hand spinner บางคนบอกของแท้ของปลอม แต่ไม่รู้แต่เล่นละมัน <laughs> 20 บาทครับ 20 บาท กับ 30 บาท เขาขายกัน 80 บาท อาจารย์ขาย 30 พอ ตอนนี้มีการส่งแบบใหม่ เคอรี่ ค่าส่งคิดแค่ 50 บาท ส่งวันนี้พรุ่งนี้ได้ของเลย ต่างจังหวัดได้หมด เท่าไหร่ครับโอ้ยแต่ตัวนี้แพงไทเทเนียม ตัวนี้มันขายกัน 400-500 อาจารย์ขายอยู่ 300 ค่าส่ง 50 บาท แต่แฟนคลับบอกด้วยว่าเป็นแฟนคลับ ไม่เก็บค่าส่ง ออกให้ <laughs> สุดยอด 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 ตัวนี้แรงแจ๋ว เป็นสีประกายลุงเห็นไหมครับเขาเรียกไทเทเนียม เวลาพอมันจะหยุดนี่เขย่านิดนึงนะครับ สวิงมันเดี๋ยวมันก็เขย่าต่อนะครับ ตัวนี้ hand spinner นะครับ บางคนรู้สึกเครียดมาก อาจารย์ของแท้ของปลอม ของแท้ของปลอมไม่รู้ แต่มันโคตรถูกเลย ถูกยังไง ก็เขาขายกัน80 อาจารย์ขายได้ในราคาแค่ 30 แล้วเธอว่าอาจารย์มีกำไรหรือเปล่าล่ะ มีสิ ไม่มีจะขายได้ยังไงล่ะเธอ ตลกนะครับ ใครอยากได้นะครับอ่ะมีคนมาแอบดูด้วย <laughs> อ่ะเคยเห็นไหมคะ hand spinner มีเด็กมาแอบดู <laughs> กล้าท้ากล้าพิสูจน์นะครับสำหรับแฟนคลับนะครับ โน้ตไปเลยเป็นแฟนคลับเขียนที่อยู่ที่ไลน์มาเลย ไปที่จตุจักร 15 บาทพอ แต่ให้ฟรีคงไม่ได้ครับ เพราะมันมีต้นทุนนะครับ มันมีต้นทุน อยากจะแจกฟรีไม่เอาอ่ะ แจกแล้วมันไม่มีคุณค่า ไร้ประโยชน์นะครับ แต่ถ้ามาเล่นโชว์ได้ลองโชว์ในคลิปนี้มึงเล่นเป็นขนาดไหน โยนข้ามฝั่ง จับนี่ฝึกมาต้องนานพอสมควรโยนนี้ข้าม จึ๊กอ่ะจึ๊กอ่ะจึ๊กอ่ะแล้วเตะได้อีก โอ้โห สุดยอด hand spinner fingers finger finger วันนี้มึง fingers อะไรเนี่ย spinner ไม่รู้อาจารย์บอกตรงภาษาอังกฤษไม่ค่อยสันทัดนะครับ แล้วฝากไว้นิดนึงนะครับ คนที่อยากได้ราคาถูกบอกของแท้ของปลอมไม่รู้โอ้ยแต่เล่นหมุนนาน บางทีว่าของจริงของจริงมาจับเวลา โอ้โหเธอ โคตรช้าเลย หมุนปุ๊บหมดแล้ว แล้วซื้อไปทำไมของจริงถามหน่อยแล้วราคาโอ้โหพี่โคตรแพงเลยนะครับ หลายอย่าง นมลดนมเพิ่มแล้วก็ได้ก็อะไรไม่รู้ <laughs> hand spinner ดูการหมุนก่อนเอามาจับเวลาตัวนี้ดีกว่าว่าเท่าไหร่ นะครับ แท้หรือจริงไม่รู้แต่ตัวนี้ ไม่แพง เดี๋ยวขอจับเวลาซะก่อนไม่ได้อยาก มันโกหก โอเค เอายัง เตรียมตัว hand spinner โอ้ไม่มีคนช่วยจับ เอามาอิงตรงนี้แล้วกัน ขยับหน่อยมาอยู่ตรงนี้หน่อย ได้ไหม ได้โอเคดูดิ 1 2กดตัวไหนวะโอเค 1 2และ3โอเคปิดอ่ะ ขึ้นจับเวลา ดูกันเลยเจ๋งไม่เจ๋ง hand spinner อ้าวมองกันที่กี่นาทีแล้ว9 วิแล้ว13 12 13 14ตัวนี้คิดว่าเขาบอกได้4 นาทีมันโม2 นาทีก็บุญนักหนาแล้วอ่ะ20 22 24 25 26 27 28 29 30 31จะเล่น hand spinner เหรอคะ มาดูตรงนี้เร็วมาดูตรงหน้านี่ถึงจะเห็น อ่ะยังไม่หยุดยังไม่หยุดยังไม่หยุด นาทีฝ่ามันอยู่แล้วนาทีฝ่ามันได้อยู่แล้วจริงไหม เธอว่าได้กี่นาที ไม่รู้รู้จักไหมจ้า hand spinner ไม่รู้จัก รู้จักเหรอจริงอ่ะโอ้โหขนาดเด็กๆมันยังรู้จักเลย โอ้ตัวนี้ได้นาทีกว่าอยู่แล้ว แต่ตัวนี้มันดีตรงไหนรู้ไหมครับมันสวิงได้พอสวิงแล้วมันก็จะเกิดขึ้นมาใหม่ <laughs> อย่าเชื่อคนขายมากนะครับ มันหลอก สวิงได้นาน5 นาที5 นาทีมาซื้อมาแล้วอึกอึกอึกนี่ โอนเงินผ่านอะไรได้บ้างครับ wallet ไง TrueMoney Wallet นะครับขอ ID อาจารย์หน่อยครับโอ้ยให้ไปตั้งนานแล้ว ID ฮึบขี้เกียจให้ละ เพราะตอนนี้ ถามบางทีเหนื่อย ไลน์อาจารย์ตอบให้ไม่ได้นะครับอาจารย์จะตอบเป็นตัวอักษรนะครับไม่มีเวลาพูดเพราะตอนนี้ซื้อของมานี่ลงทุนไป100,000 กว่าบาทแล้ว เพื่อให้ได้ของถูกๆ